สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Chanthawan Suwanhitathorn ครูฟิสิกส์ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม จังหวัดตราด วันนี้ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมของครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ คือกลวิธี ADSAC เพื่อการพัฒนาทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาฟิสิกส์ค่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดนวัตกรรมนี้นะคะ ก็เกิดจาก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนฟิสิกส์ของผู้เรียนเนี่ยค่ะ ค่อนข้างต่ำ และเมื่อเราทำการศึกษาละเอียดลงไปนะคะ พบว่า ทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาของผู้เรียนเนี่ยค่ะ น้อย ผู้เรียนไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ในโจทย์ปัญหาได้ บอกไม่ได้ว่าปริมาณต่างๆที่โจทย์ให้มาเนี่ยค่ะ มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ และเมื่อได้คำตอบแล้ว ในหลายๆ ครั้งคำตอบที่ได้ก็มีความผิดพลาด ซึ่งผู้เรียนไม่ได้ทำการตรวจสอบ สุดท้ายสิ่งที่ได้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ
เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้สอนจึงได้พัฒนานวัตกรรม ที่จะทำให้ผู้เรียน มีทักษะการแก้โจทย์ปัญหาที่สูงขึ้น ฝึกการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างเป็นระบบ มีการแก้ปัญหาที่เป็นลำดับขั้นตอน และจากการที่ผู้สอนนะคะ ได้ทำการศึกษาแนวคิดของนักการศึกษาหลาย ๆ ท่าน ก็พบว่ากระบวนการแก้โจทย์ปัญหาที่ได้รับการยอมรับนะคะ และใช้กันอย่างแพร่หลาย ก็คือกระบวนการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอนของโพยานะคะ เพราะว่าเป็นกระบวนการนะคะที่มีความต่อเนื่องและสัมพันธ์กันในทุกขั้นตอน ช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะมีการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นที่ถูกต้องนะคะ ผู้สอนก็ได้นำ เทคนิคการแก้ปัญหาของโพยาเนี่ยค่ะมาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทนะคะ โดยมีการเพิ่มขั้นตอนนะคะในการสร้างภาพจากข้อมูลขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ มองและเข้าใจสถานการณ์ในโจทย์ปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เกิดเป็น กลวิธีการแก้โจทย์ปัญหาแบบ ADSAC ห้า ขั้นตอนค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกลวิธี ADSAC ทั้ง ห้า ขั้นตอนกันค่ะ A ตัวแรกนะคะ Analyze the problem นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อทำความเข้าใจนะคะ โดยจะเป็นการระบุสิ่งที่โจทย์ให้มาและสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ D Draw a picture นะคะ ก็จะเป็นการสร้างภาพหรือวาดภาพจากข้อมูลตามรายละเอียดที่โจทย์ได้ระบุมาค่ะ
S นะคะ select the equation นะคะ ก็คือการเลือกใช้สมการ ขั้นนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างสิ่งที่โจทย์ระบุมากับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ A ตัวต่อไปนะคะ answer the problem นะคะ คือการหาคำตอบ ก็คือจะเป็นขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาตามแผนที่ได้วางไว้ เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องออกมานะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ C check answer นะคะ จะเป็นการตรวจสอบคำตอบค่ะ เป็นการทำย้อนหลังตรวจสอบย้อนหลังกลับไปค่ะ ว่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะ มีข้อผิดพลาดหรือไม่อย่างไรค่ะ นี่ก็จะเป็นโจทย์ตัวอย่างในการนำไปใช้นะคะ เราก็มาลองดูโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าขดลวดวงกลมจำนวน สองร้อย รอบนะคะ มีรัศมีเฉลี่ย ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร วางอยู่ในสนามแม่เหล็กขนาด สองคูณสิบ ยกกำลัง หก เทสลานะคะ โดยระนาบขดลวดทำมุม สามสิบ องศากับแนวสนามแม่เหล็ก เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวด ทำให้เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ ห้าสิบ รูทสาม พาย นิวตันเมตร กระแสไฟฟ้าในขดลวดมีค่ากี่แอมแปร์นะคะ เมื่ออ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ขั้นแรกกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ วิเคราะห์ปัญหานะคะ หรือวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ กับสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะ จากโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มาก็จะมีจำนวนรอบของขดลวดนะคะ ก็คือ n เท่ากับ สองร้อย รอบนะคะ บอกรัศมีเฉลี่ยของขดลวดมาคือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เราก็จะได้ว่า r เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ทำการเปลี่ยนเป็นเมตรนะคะ เราก็จะได้เป็น ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสี่ เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ สนามแม่เหล็กขนาด สองคูณสิบ ยกกำลังหก เทสลา ก็คือ B เท่ากับ สองคูณสิบ ยกกำลังหก เทสลา นะคะ และโจทย์ก็บอกว่าระนาบขดลวดนะคะ ทำมุม สามสิบ องศา กับแนวสนามแม่เหล็ก แล้วก็จะได้เซตานะคะ เซตาเท่ากับ สามสิบ องศา แล้วเมื่อใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป พบว่าเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ ห้าสิบ รูทสาม พาย นิวตันเมตร แสดงว่า M นะคะ โมเมนต์ของแรงคู่ควบของเราก็เท่ากับ ห้าสิบ รูทสาม พาย นิวตันเมตร และสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้าในขดลวดมีค่าเท่าไหร่ เราก็ใส่ไปว่า I เท่ากับเครื่องหมายคำถาม ก็คือสิ่งที่เราจะไปหากันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่สองนะคะ สร้างภาพจากข้อมูลนะคะ จากโจทย์เราก็จากการวาดให้สนามแม่เหล็กนะคะไปทางขวา มีระนาบขดลวดอันนี้นะคะสีเขียวๆทำมุม สามสิบ องศากับสนามแม่เหล็กนะคะ และขดลวดรัศมีรัศมีขดลวดนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ขดลวดมีจำนวน สองร้อย รอบนะคะ จากจุดนี้นะคะ ทิศของกระแสไฟฟ้ามีทิศพุ่งเข้านะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงคู่ควบนะคะ กระทำในทิศลง จุดนี้นะคะ จุดนี้กระแสไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไป คือมีทิศพุ่งออกนะคะ พุ่งออก ก็จะทำให้เกิดแรงคู่ควบกระทำในทิศขึ้น เมื่อมีแรงคู่ควบทั้งสองแรงในลักษณะนี้นะคะ ก็ทำให้ขดลวดเกิดการหมุน แล้วก็มีค่าโมเมนต์เป็นไปตามที่โจทย์บอกมานะคะ อันนี้เราก็จะได้ ภาพนะคะจากข้อมูลที่โจทย์ได้กำหนดมาค่ะ ขั้นที่สามนะคะ คือการเลือกใช้สมการ ในที่นี้โจทย์อยากรู้ I นะคะ เราก็จะหา I จากสมการนะคะ M moment นะคะ เท่ากับ N I A B cos theta A A ในที่นี้คือพื้นที่ของขดลวด ขดลวดของเราเป็นขดลวดวงกลมนะคะ A เราก็เลยเปลี่ยนเป็น pi r ยกกำลังสองนะคะ ที่จะที่เป็นสูตรนะคะของพื้นที่วงกลมนะคะ เราก็ทำการย้ายข้างของสมการนะคะ เพื่อหา I เราก็จะได้ว่า I เท่ากับ M นะคะ หารด้วย N pi r ยกกำลังสอง b cos theta ค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ การหาคำตอบ ในที่นี้เราก็ได้สมการที่เราจะใช้หาค่า I แล้วนะคะ เราก็แทนค่าตัวแปรต่างๆนะคะ ที่เราได้วิเคราะห์ไว้ในขั้นที่หนึ่งนะคะ ลงไปในสมการเลย สุดท้ายเราก็จะได้ I เท่ากับหนึ่งแอมแปร์หรือกระแสไฟฟ้าที่ไหลในขดลวดของเราเนี่ยค่ะ เท่ากับหนึ่งแอมแปร์นะคะ และขั้นสุดท้ายของเรานะคะ ขั้นที่ห้า ตรวจสอบคำตอบนะคะ จากสมการของเรา m เท่ากับ n I pi r ยกกำลังสอง b cos theta นะคะ เราก็จัดการแทนค่าตัวแปรต่างๆลงไปเลยนะคะ และตัวที่เราเพิ่งหาค่ามานะคะ I เราก็แทนเป็นหนึ่งไปค่ะ แทนลงไปเลยนะคะ และเราก็คำนวณ และสุดท้ายก็ดูว่าทั้งสองข้างของสมการมีค่าเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งมีค่าเท่ากันจริงๆนะคะ ก็แสดงว่าถูกต้องนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลวิธี ADSAC เพื่อการพัฒนาทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาฟิสิกส์ของผู้เรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ